มีคนขอให้ผมทำคลิปนี้อีกรอบ ได้ครับ จัดไป ตอนนี้ผมใช้ Realme C3 นะ ซึ่ง จากการที่ผมสังเกตดูแล้วเนี่ย ผมเคยเข้าไปเล่นมาแล้วรอบหนึ่ง ผมเล่น 1.14 ไม่ได้นะ ผมเล่นได้แค่ 1.13.2 เท่านั้นเนาะ โอเค เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อย โอเค ก็บางคนบอกว่าเล่นแล้วแหลกก็มาเพิ่ม ลองมาเพิ่มแรมตรงนี้ดู อันนี้ผมใช้ 1.3 กิกนะ แล้วก็ แค่นั้นแหละ แล้วก็ลองมาปรับมาตราส่วนดูนะ ซึ่งโอเค ล็อกอินอะไรเสร็จแล้วก็กดเล่นได้เลยนะ ตัวเกมนี้ลง shader ได้นะครับ ไปดูมาแล้ว แต่ว่าผม ลงไม่ได้ ผมหาโฟลเดอร์ไม่เจอ นะ รอโหลดแป๊บ หนึ่งนะครับ มานะ โอเค เนี่ยเราสามารถขยับเมาส์ได้นะ กดที่ตรงคำว่าเมาส์เนี่ย กดปุ๊บมันก็จะขยับเมาส์ได้นะ แล้วไอ้ตรงนี้ก็เป็นแผงควบคุมนั่นเองนะ ใครไม่อยากเปิดก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันในกด GUI ก็หายไปหมดแล้วนะ โอเค ก็นะ สิ่งที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็รอโหลดก่อนอันดับแรก <laughs> รอโหลดก่อนเลยนะ อันดับแรกเนาะ โอเค เมื่อโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเปิดเมาส์เนาะ หรือใครจะไม่เปิดก็ได้ กดด้วยมือเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แมว ไม่รู้นะว่ามันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ผมไม่เปิดดีกว่า โอเค เปิดเมาส์เนาะ แล้ว เราสามารถเล่น multiplayer ได้เนาะ เนี่ย add server กดตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่คีย์บอร์ดตรงนี้ โอเค กดคีย์บอร์ด นะ แล้วคีย์บอร์ดก็จะโผล่ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าอยากจะเล่นเซิร์ฟอะไร อย่างเช่นผมอยากจะเล่น Hypixel ผมก็พิมพ์ไป play dot high พิมพ์ถูกไหมเนี่ย ไหน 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 play dot โอเค play dot ปึ๊บ play dot hypixel dot net ปึ๊บ คือเล่นได้นะ เล่นได้ตามปกติเลย เนาะ นี่ เห็นไหม แอปนี้ต้องใช้เน็ตเล่นเนาะ โอเค มาดูกันว่าจะแหลกหรือเปล่า นะ จะมีความลับบางอย่างที่จะบอกท่านผู้ชมนะ ก็คือตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย ผมเล่น GTA ไปด้วยนะครับ GTA ในคอมเนาะ โอเค เล่นได้นะ แต่รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มันจะบั๊กทุกคน ไม่ใช่ทุกคน เวอร์ชันนี้มันจะเหมือนมันจะบั๊กทุกคนเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเวอร์ชันมาหนึ่ง นะเดี๋ยวมา มาตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเวอร์ชันเรียบร้อยเป็น 1.12.2 นั่นเองผมแนะนำว่าเครื่องใครไม่ไหวให้เล่นเวอร์ชันนี้เนาะ โอเค ลองเข้า Hypixel ดูนะครับ ถ้าผมถึงเลือกเข้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใช่ป่ะเพราะว่าผม มันไม่ต้องรอโหลดไง อย่าง Hypixel ผม ลองดูเซิร์ฟใหญ่ไม่ชอบเหรอไม่ชอบนะโอเคเราสามารถไป Option Video Setting แต่มันจะปรับกราฟิกให้ดูเนาะ ใครเปิดแล้วผมบอกเลยว่าตุกกระตุก เนี่ยเวลาจะกดช่องกด2ก็ใช้นิ้วจิ้มไปได้เลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เล่นได้เนาะเอาจริงเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ลองเล่นให้ดูสัก แบบแมตช์หนึ่งแล้วกันเอาเป็น 4v4 เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเล่นโหมด อื่นที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์แล้วกันแต่มาเล่นได้นะครับผมบอกเลยว่ามันเล่นได้จริงๆนะ นี่ โอเคลองดู ลองเล่นดูให้ลองเล่นให้ดูก็ได้ มันเล่นได้จริงๆนะครับ นี่เห็นไหม เล่นได้เว้ยทุกคน ปรับเล่นแสงให้มันสูงๆหน่อยแค่นี้พอ นี่เป็นในคอมจริงๆนะดูการปรับของผมกันนะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมเล่นในคอม <laughs> ไม่ใช่ในคอมในมือถือ เดี๋ยวดีพักนี่ คอมอะไรที่ CPU 9X นูน ผิดขอโทษ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เล่นก็กี่เฟรมเนี่ยประมาณ60 50นะ โอเค แล้วอันนี้กดไปโดน เอ้ยไอขอโทษไอเล่นบนโทรศัพท์ไอไม่ได้เล่นบนคอม <laughs> เนี่ยคือคุณผู้ชมไม่ต้องไปโหลด แอปอะไรเพิ่มนะโหลดแค่โปร Java Launcher อะทุกคน แค่นี้ทุกคนก็ได้ จริงๆนี่มันก็ได้นะกดอย่างนี้เลย แต่ปุ่มมันค่อนข้างที่จะเล็กนะคุณผู้ชมไปปรับเองนั่นนะ โอ้ย คลิกซ้ายคือ select ตรงนี้นะเนี่ยคลิกซ้ายนี่คลิกขวานี่คลิกซ้ายคือนี้ ไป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  เล่นเหมือน Minecraft ทั่วไปเลยแค่ แตกต่างนิดหน่อยทุกคน เอ้า โอเค โอเค คราวนี้ผมจะมาแนะนำนะ PVP อย่าไปเล่นเลย <laughs> ใครใช้มือถืออย่าไปเล่น PVP เลย ผมแนะนำนะ เพราะมันเล่นยากจริง Render Distance ขอสัก 4 สัก 5 โอเค อันนี้สำหรับคนที่อยากจะมาเล่น Survival เนาะ ก็เล่นได้ไหม เล่นได้นะ เฟรมอยู่ที่ 20 ประมาณนี้เนาะ 20 20 30 ประมาณ 20 30 แต่ส่วนใหญ่ผมก็เห็นแต่ 20 เนี่ยแหละ โอเค ถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะ คืออันเนี้ย 50 ใช่ไหม คือเล่นได้เนาะ เดี๋ยวจะลองเอาระเบิดมาระเบิดให้ดู ใครไม่ไหวก็ลองลด render distance นะ โอเค อุ๊ย แต่ผมชอบมากเลย วางบล็อกใน Java Launcher เนี่ย มันแบบ ผมนึกว่าผมเปิดมาโครอยู่อ่ะ นี่ บินกดตรงนี้นะ เนี่ย บินขึ้นกดปุ่มกระโดดเนาะ ใครจะบินลงก็กดชิปไปทีนึงปุ๊บ จุด เราลองเปิดให้ดู ถามว่าแหลกไหม แหลก แหลกนิดนึง โอเค สำหรับในวันนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็ใครชอบคลิปนี้ของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย นะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าเนาะ เจอกันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเค ไปแล้วครับ